สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนเนาะ ตอนนี้กำลังลบงัวเฮ็ดบุญแจกข้าวเนาะ หาหลานชายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายก็นี่แหละ เพิ่นว่ามีเขยก็อยากใช้ มีไพร่เพิ่นก็อยากหว่านเนาะ ได้มาร่วมซอยเวียกซอยงาน มีหน้ามีตาได้มาร่วมในงานเนาะ ทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ดีอกดีใจได้ มีแต่เขยพี่น้อง มีแต่ลูกแต่หลานมาซอยเด้อ หลายพวกพี่น้อง ทางพุ้นก็ห่อข้าวต้มข้าวปาด
แผนก
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเด้อ
กูย่านน่ะเตียงอันหักก่อนน่ะ
อ้าว พอแล้วนะ ใส่หั่นแล้ว ใส่กับนี่ โอตักเอานี่นะ เออ ไว้ก็บ่อยากเข้านี่ มา มา ปีนขึ้นมา
อย่างง่าย เอาหนังมันออกก่อนแล้วเจ้าซีนออก
เพราะว่ายกไปนี่นะ นี่
เอาละ เสือฮ้องไห้
เอาขาตัวนี้ด้วย
ปาดเสือฮ้องไห้เด้อนี่เด้อ
มีดวงเดียวนะวะ
มันเห็ดอยากอันนี้ อีเปาะ อีเปาะ
ได้ อันนี้
เขาเห็ดมัน
อันนี้กำลังปาดเสือฮ้องไห้พี่น้อง กำลังชำแหละเนื้อเด้อ เพิ่นนี่ มันแผนกเฮ็ดกินแก้วเขยเพิ่น
นี่เราเห็นมาแต่ดูพุง นี่ มื้อนั้นน่ะ
โอ้ย บ้าเดี๋ยวนี้
ชำแหละเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้เอาย้ำไปใส่ละว่าบอกเด้อ ขยับไปใส่น่ะ โยก็เว้านี่กว่า บ่จักได้ผู้จับนี่เนาะ
บ่ได้ให้ขยับ เออ ให้จับว่าอย่าให้มันตกดิน
ว่ามวยตกนะ
ตกดินมันสิเปื้อน
แม่นเลย
แล้วเฮาไปใส่นี่คือเตียงอยู่บ่
พูดแล้ว
หรือไปให้ผู้หญิงพูด
นี่จะเข้าดึงมานะ
เดี๋ยว โอ้ย ตรงนี้ป้าบ่อึ้งนะ เอาแต่หำกับโค้ยออกละพอ
เออ ยาลูกก็ได้ ยาลูกก็ได้
หมักกันเดี๋ยวเนาะมึงเนาะ
มันสิติดกัน มันสิมีดมันใกล้กันโพด
เออ โอเค ยังถึงเล็กอยู่เลย
โอเคแล้วว่ะ
เออ ได้
ไปได้ยัง
พอแล้ว
เอายก ยกเลย ยกไปเตียงเลย
ดึงมาว่าตั้งอยู่ตรงนี้
ดึงมามาแล้ว
เดี๋ยวสิจ่อให้บนจับนี่
เอาข้างหน้าก่อน อื่นค่ะ นี่นะ มีกระทั่งเราเนี่ยค่ะ ขาวนะ พุ่งไปดู
เธอจะเอาไปเบิดหันก็บ่ไป
บ่เห็นว่าดูบ่เห็นบ่
ถึงมือแล้ว
เอาไปลุงเอาไหม
มา มา ข้าวลายบุบบุบบับบับ โอ้
คนแม่
ตอนนี้กำลังใส่เพี้ยใส่บีพี่น้องเด้อ
พอแล้ว เอาหน้าแค่นี้ก็มา
มันก็ไล่กันมาจะพูดแล้วว่าเหี้ยมันจะได้
ใส่หน้าใส่เพี้ยนะ
นี่กวงเวลาป่านมือกูนะเขาตายไม่
ปาดไม่
เอาไปให้ลุงแรงเลย
มองเนี่ยมอง
ไปให้ลุงแรง
มามีนั่น
เอาไหมครับ
ไปแม่ก็บักเลยไป กินก่อน
เรื่อง
ตักมาใส่นี่
โอ้ย
นั่นเรียกได้ สิมาแต่จากนั้น นั่นหลายจากนั้น นี่แต่อย่างเหนือชาวพันเลือ โบราณ
ใส่ขึ้นหลายเลย รับเสียแล้ว
ก็หาเนี่ยปาดดีกว่า
ยกกระโปะ โอ้ย
<laughs>
เอาลูกจับแก้ทั้งนั้นน่ะบ้า
เนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์เนื้อข่อยนี่แหละ
นี่เอาอยู่นี่นะ
ปานไหนเฮ็ดอยู่กินเนาะพี่น้อง
ว่า กับคอยไปดูใช่แล้วมันก็อยู่แล้วว่าอยู่ในหันแล้วไปเบิ่ง มันบ่ได้รู้ในบทอื่นเขาเปิด โอ้ย โอ้ยเสียครับแล้วมันมา
เตียงนี่นะไว้พันกระดูกนะ
พร้อมอยู่
เทลงแม่เนี่ยแบ่งกันไปแม่
ไปวะ
ได้อยู่ที่สองคนได้กินทุกคน
ทุกคนมาน้ำ
อยากให้มาเมาเรากิน
เดี๋ยวบีคมๆลำๆผมตายบ่เอาเรื่องผมจะนั่งย่างเดาได้นะพี่น้องเด้อ
คุณลำพี่น้องเลย เอาไปแล้ว
มาบ่ทันเลย
ขออนุญาต FC เด้อเสือห้องหายเพิ่น
อาจารย์เลยเฮ็ด แน่นอน
ขนาดเสือยังห้องไห้เลย
ยังห้องไห้คนมันสิสั่น
ตามไม้ของเขาเนี่ย
หมาอย่างเขาเนี่ยมันสิสั่นไหน จุเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อจุแบบ มีเดียมมีเดียมเด้อนี่เด้อมีเดียมแรกจุเอาเด้อ เอาตัวห้องน้ำนะบ้า
มาเข้ามาพี่น้องเข้ามา
ร้อน ห้องน้ำเจ้าน่ะ
มาหมอกรวย
มันจะมีแผลกับเจ้าซอยนี่อันนี้มันซอยนะ
แล้ว ว่าเพิ่นสิเอาไปติด
มาทางนี้ดู
เอาห้องน้ำเนาะ
ทางนี้กระจุพ่อจุ เป็นไรหัวหน้า
ครับ
แซ่บบ่โอ้ทางพุ่นกับแผนกทางพุ่นกัน น้องเด้อ
เราพาเข่าดอกเราบ่ยากโลเราพา
มีเรื่องน้อยเรื่องหยัง
พี่น้อง FC สุขุมสุคนเนาะทั่วประเทศเนาะกินกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้องกัน เฮ็ดบุญแจกนะพี่น้อง เนาะ เป็นไง แซ่บบ่ ผมตายบ่เอาเรื่องเลยเนาะ
อ้าวบ่เอามาซอยไปแล้ว
เพชรกับลายนี่ก็
เจ้าเอาหลาย ยิงกับเขาได้ซ้ายกับเขาดี
เอาไปแล้วอาจจะไปเฮ็ดแนวบ่แม่นบ่
เดี๋ยวท่านผู้ยิงมาหาเฮาสิพาเขา
บ่เขาอันข้าวแล้วเขายังบ่ล้างนะ
แล้วแต่เขาสิเฮ็ดนะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้
นี่มันนี่วะ แล้วไปก่อนไปแล้วจัง
ซ้ำนะนี่ ยังก็ได้นะ บ่ซ้ำกันยังก็ได้นะมาใส่ไป
เพนาเสือห้องหายเนาะ กำลังไล่เพี้ยบ่ลุง ไล่เพี้ยไล่โพด
เอาไว้ในพวกนั้น มา มา ใช่ กระจายกระจายมันดอกมันจะมือฮุกอะไร แม่เราอ่ะมีอะไร ชี้เราออกในโค้งนี่มันที่ไปช่วย
จุข้าโค้งทางนั้นเนาะ เพิ่น จุข้าโค้ง
เดี๋ยวมาบ้านนี้แก้วบ่มี จะไปเห็นแม่แก้วนะบ่ได้กินดอกซะ แก้วมาน่ะบ้านนี้ไปไป ไปพร้อมเด้อนะไปสิละ ขาวหรือดำ นั่งฟัง เอาเห็ดขนาดเลย
ว้าวนั่นไหม
ยูทูบเบอร์นะ
อ้าวสบายดีเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับจานแม็กอีกเช่นเคย มื้อนี้เป็นมื้อบุญเนาะ
เอา
มื้อนี้นะมื้อบุญเนี่ยผ่างัวเนี่ย ไปสิมาก็มาเด้อมื้ออื่นเด้อ
พี่น้อง FC ทุกคน
พี่น้อง FC ทั้งหนองลีทั้งดงทั้งบันดงทั้งบันดาลปักซีเนาะบางไผ่ของเฮาสวรรค์เขตเอ้า มาไปฮู้ไปเห็นแล้วกันเนาะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศลาวเนาะทั้งประเทศไทยก็เอาให้มาก็มา
ไปของหน้าไปถ่ายไปของหน้าผม
มาข้าพเจ้าเองก็ขอจบคลิปไว้สำนี้เด้อพี่น้อง FC ทุกคนเนาะ
พิจารณาอีกเพื่อนึงอีก
ขอขอบคุณขอบใจ